วันนี้เรามีสูตรเคล็ดไม่ลับนะคะสำหรับการใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็ใช้ไล่แมลงได้ด้วย ใครที่มีปัญหาอยู่ไปลองชมกันเลยค่ะ เคล็ดไม่ลับนะคะนั่นก็คือขี้เถ้านั่นเองค่ะ ขี้เถ้าของเราเนี่ยนะสามารถที่จะนำไปใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าขี้เถ้าเนี่ยมีปริมาณด่างผสมอยู่มาก แล้วก็มีแคลเซียมกับโพแทสเซียมด้วยนะคะ ซึ่งช่วยให้ต้นไม้เนี่ยออกดอกคือสวยงามสีสันสดใสเนาะใบงามดอกงามได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งจะสามารถนำผงของขี้เถ้าเนี่ยนะคะ มาโรยดิน ที่เราปลูกต้นไม้เอาไว้อย่างที่เห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะ คือเราใช้ขี้เถ้าหมดเลยในการช่วยบำรุงให้ต้นไม้ดอกไม้ของเรามีความสวยงามอย่างที่เห็นนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำการผสมแบบฉีดให้ดูกัน และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใช้ไล่แมลงได้นั่นเองค่ะ โดยใช้ขี้เถ้าเนี่ยนะคะโรยรอบๆนะคะ เพื่อที่จะไล่หนอนผีเสื้อ พวกบุ้งหรือว่าทากที่คอยมารบกวนพืชพันธุ์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เป็นผักเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งขี้เถ้าเนี่ยจะคือติดตามตัวแล้วก็จะดูดความชื้นออกจากตัวของมันนะคะ นอกจากนี้ก็ให้โรยขี้เถ้าแบบเล็กน้อยลงบนพวกพืชเพื่อที่จะได้ กำจัดพวกแมลง เนี่ยค่ะคือสิ่งที่สำคัญ เตรียมอุปกรณ์เลยนะคะ นั่นก็คือขี้เถ้าค่ะ เราก็จะมีน้ำเปล่าเอาไว้สำหรับการผสมนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันแบบฉีดเนาะ หรือว่า เอาไว้สำหรับรดใบ หรือว่าราดไปที่ใบของเขานั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขี้เถ้าที่เราจัดเตรียมเอาไว้ ของเราก็ค่อนข้างจะสีออกจากคล้ำแล้วก็ดำหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือมีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าเป็นถ่านอย่างดีเลยเนาะ เทลงไปเลยค่ะ พอเทลงไปเสร็จ เราก็เอาน้ำนะคะ น้ำเปล่าที่เตรียมไว้เนี่ย เทใส่ลงไป แบบนี้เลยนะคะ เกือบเต็มกระป๋องเลยค่ะ พอเทเสร็จ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการคนให้เขาเข้ากันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเศษของขี้เถ้าเนาะ เศษเล็กเศษน้อย แล้วก็คนๆเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ สักแป๊บหนึ่ง ให้ขี้เถ้ากับน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ เข้ากันได้ดีเนาะ พอหลังจากที่เราคนเสร็จนะคะ เราจะทิ้งเอาไว้1คืนค่ะ นี่เราก็คนสักระยะหนึ่ง นี่นะคะ น้ำหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะมีเศษผง แบบนี้เราก็ตักออกทิ้งก่อนได้นะคะ ก็จะเป็นเศษเล็กเศษน้อย บางทีเราก็อาจจะเจอเศษใหญ่หน่อยเนาะ เราก็จะตักทิ้งไปเลย นี่นะคะ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย แต่จริงๆแล้วพวกนี้มีประโยชน์หมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบว่าเป็นน้ำเนาะ เราก็จะเอาแบบ ใน เขาเรียกว่าในขันเมื่อกี้ค่ะ ไปเทได้เลย แต่ไว้เราจะทำให้ชมอีกคลิปนึงนะคะ อันนี้เราจะทำแบบน้ำเนาะ เพื่อที่จะเอาไปรดต้นไม้ รดพืชผักของเรา นี่นะคะ เราทำการคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเหลือเศษผงนิดหน่อย อันนี้เราก็จะต้องพักทิ้งไว้ทั้งหมด 1 คืนนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ เศษผงของเขาเนี่ยตกตะกอนนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำส่วนบนนะคะ ที่มันจะมีความขาวใสมากกว่านี้เนาะ นี่เลยค่ะ ทิ้งไว้ 1 คืน เรามาดูหน้าตาของน้ำขี้เถ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีความใสขึ้น ตกตะกอนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำภาชนะอาจจะเป็นตะกร้าตะแกรงหรือว่าผ้าขาวบางอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำการกรองเนาะให้เศษผงเนี่ยที่มันติดอยู่อะค่ะ เราจะได้น้ำที่ขาวใส แล้วก็จะไม่มีเศษผงด้วย นี่ที่เหลือนะคะ เรามาดูกัน นี่น้ำก็จะขาวใสเป็นแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็ยังมีผงอยู่นิดหน่อยเนาะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำที่เราได้นะคะ เทลงไปในบัวรดน้ำค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปรดพืชผักของเราอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง จริงๆแล้วเราอาจจะทำใส่ขวดไว้ก็ได้เนาะ คืออันนี้ทำตามที่เรามีอุปกรณ์นะคะ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องแบบน้ำใสแจ๋วนะ เราอาจจะกรองให้มันดีกว่านี้ เอาเศษผงออกให้มากกว่านี้นะคะ แล้วแต่อุปกรณ์ที่บ้านใครมีก็ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเอาใส่ขวดไว้ แล้วก็รดสัปดาห์ละครั้ง2ครั้งนะคะ แต่อันเนี้ยเราไปรดพืชที่มันต้นใหญ่หน่อยเนาะ เราก็ใช้แบบนี้ เราก็รู้สึกว่าสะดวกดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรดกันเลยนะคะ ได้ละค่ะ นี่เลยต้นพริกของเรานะคะ ที่เริ่มใบเหลืองใบเหี่ยว มีหนอนมีแมลง แล้วก็ไม่ดกไม่งามนะคะ เราก็ทำการรดได้เลยค่ะ ชุ่มๆไปเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะเอามาโรยที่โคนได้นะคะ อันนี้เราอาจจะแบบว่ารดที่ใบเนาะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เป็นคราบติด ถ้ามันเป็นผุยผงนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ ที่เรามาใส่เห็นไหมว่ามันงามมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นผักชีนะ เราก็เอาผงขี้เถ้ามาโรยมาใส่มาลดเหมือนกันค่ะ คือกอใหญ่งามมาก ดูสิคะใบสวยอ่ะ ไม่มีแบบขาดเลยอ่ะ นี่อีก เห็นไหมคะ ฝักใหญ่มาก นี่ ใบเขียวมากเลยค่ะ อันนี้คือเราใส่เป็นประจำนะคะ จะเห็นได้เลยจากภาพนะคะ อันนี้จะเป็นของที่สวนหมดเลย พริก นี่เห็นไหมคะว่าจะดกมากๆเลยค่ะ คือพืชผักทุกชนิดนะคะ เราเอาขี้เถ้าไปใส่ให้หมดเลย ป้องกันหนอนด้วยแมลงด้วยอย่างที่บอกนะ คือมันได้ทั้งสองอย่างไง เนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ พันไม้เห็นไหมคะ ไม้ดอกไม้ประดับเราก็ใส่เหมือนกันค่ะ โรยไปนิดนึง อันไหนที่รดน้ำได้เราก็รดน้ำ อันไหนที่ควรโรยที่โคนเราก็เอาไปโรยที่โคนนะคะ เห็นไหมว่าดอกคือแบบสวยสด นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของขี้เถ้านั่นเองค่ะ ถ้าบ้านใครมีเนาะไม่ต้องเอาไปทิ้งเลย ทำแบบนี้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นน้ำนะคะ นี่เราก็มาใส่โคนกล้วยเหมือนกัน คือเราก็ไปใส่ได้หมดเลย จะเป็นขี้เถ้าที่เราเผาผงก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาแต่ดินข้างล่างอะค่ะ ที่มันเป็นสีดำๆคล้ำๆจากที่เราเผาผงเนาะ เอาไปใส่โคนต้นไม้ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปหน้านะคะ เราจะนำขี้เถ้าไปใส่โคนให้ดูเนาะ แล้วเราจะมาชมผลกันว่ามันเป็นยังไง แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกๆคน ลองไปทำดูนะคะ